เสียงร้องคล้ายแม่ไก่กำลังเบ่งไข่ในคืนที่มืดมิดเงาดำๆก็วิ่งไล่ตามชาวบ้านเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้แล้วปริศนาเสียงร้องแบบแม่ไก่เบ่งไข่นั้นมันคือเสียงอะไรกันแน่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APK Tamnan เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นความงามที่ไม่ได้งามแบบธรรมชาติของหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านบวกกับยิ่งมืดเท่าไหร่นางก็ยิ่งมีความงามที่เปล่งประกายกว่าหญิงสาวคนอื่นๆและแปลกไปกว่านั้นยิ่งค่ำยิ่งเจออะไรแปลกๆเช่นเงาดำเดินตามหลังเสียงร้องที่ดังขึ้นดังขึ้นคืนเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะในอดีตณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทยมีครอบครัวหนึ่งย้ายจากที่ไกลมีพ่อแม่และลูกสาวชื่อแพรวซึ่งเป็นหญิงสาวที่สวยงามจนเป็นที่เล่าขานกันไปทั่วหมู่บ้านที่นี่มีประเพณีที่หนุ่มๆต้องมาเยี่ยมเยียนสาวๆถึงบ้านในยามค่ำคืนบรรยากาศคืนนี้คึกคักไปด้วยเสียงหัวเราะและการสนทนาแพรวมีหน้าตาสละสลวยปากนิดจมูกหน่อยผมยาวดกดำมือไม้อ่อนพูดจาอ่อนหวานจนกลายเป็นดาวเด่นของทุกคืนที่หนุ่มๆมาเยี่ยมเยียนยิ่งดึกยิ่งงดงามผิวพรรณนวลผ่องจนใครๆต่างหลงไหลและหลงรักในความงามของเธอทั้งหมู่บ้านก็ไม่เคยมีอะไรผิดปกติจนกระทั่งเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนคืนหนึ่งชาวบ้านที่ออกไปหากินในป่าเริ่มสังเกตเห็นเงาดำๆวิ่งไล่ตามพวกเขามาพวกเขาต่างรู้สึกหวาดกลัวและไม่กล้าออกไปในยามค่ำคืนอีกต่อไปนอกจากนี้บ้านไหนที่มีคนป่วยก็จะได้ยินเสียงคล้ายแม่ไก่ที่กำลังจะออกไข่ดังจากใต้ถุนบ้านทำให้ชาวบ้านยิ่งตกใจและกังวลมากขึ้นชาวบ้านจึงตัดสินใจไปหาหมอผีประจำหมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือหมอผีทำพิธีและพรมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทั่วหมู่บ้านแต่เงาดำยังไม่หายไปหมอผีเริ่มสงสัยว่าผีที่กำลังรบกวนหมู่บ้านนี้อาจเป็นผีที่ร้ายแรงกว่าที่เขาคิดหมอผีจึงกลับมาพร้อมกับความสงสัยและให้คนในหมู่บ้านค้นหาทุกซอกทุกมุมจนกระทั่งมาถึงบ้านของครอบครัวที่เพิ่งย้ายมาใหม่เมื่อเข้าไปในห้องนอนของแพรวพวกเขาพบกับถ้วยที่วางอยู่บนเพดานในนั้นมีเลือดและหนอนตัวใหญ่เท่านิ้วโป้งเดินวนอยู่ในถ้วยเมื่อหมอผีเห็นเขารู้ทันทีว่าบ้านนี้เลี้ยงผีกะผีกะนั้นเป็นผีที่คนเลี้ยงเพื่อให้ช่วยในเรื่องของการทำมาหากินแต่แลกมาด้วยการให้อาหารเป็นเลือดซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้แพรวดูสวยงามเกินใคร ในยามค่ำคืนความงามที่เพิ่มขึ้นนี้ไม่ได้มาจากธรรมชาติแต่เป็นผลจากพลังของผีกะที่เสริมความงามให้กับเจ้าของในเวลาที่มันได้กินเลือดตามที่ต้องการหมอผีอธิบายว่าผีกะมีลักษณะเป็นหนอนในช่วงกลางวันมันจะแฝงตัวอยู่ในที่มืดและกินเลือดที่เจ้าของเตรียมไว้ส่วนกลางคืนมันจะออกมาอาละวาดมันจะออกมาอาละวาดด้วยหญิงสาวที่เป็นเจ้าของผีกะจะสวยขึ้นทุกคืนเพราะพลังของมันแต่หากควบคุมไม่ได้หรือเลี้ยงอาหารไม่เพียงพอผีกะจะกลายเป็นภัยคุกคามครอบครัวของแพรวไม่สามารถควบคุมผีกะได้อีกต่อไปทำให้มันออกอาละวาดหมอผีจึงเริ่มทำพิธีกำจัดผีกะเขารู้ว่าผีกะกลัวที่สุดคือท่อนฟืนที่ติดไฟหรือมีถ่านไฟแดงๆและเสียงดังๆเพื่อข่มขวัญมันหมอผีสวดคาถาขว้างท่อนฟืนติดไฟไปทั่วหมู่บ้านผีกะโผล่ออกมาในรูปของเงาดำที่น่าสะพรึงกลัวมันลอยไปมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงร้องคล้ายแม่ไก่ที่กำลังจะออกไข่ชาวบ้านที่เห็นต่างหวาดกลัวและรีบหาที่หลบซ่อนการต่อสู้ระหว่างหมอผีกับผีกะยืดเยื้อนานมากผีกะใช้ความเร็วและความแข็งแกร่งของมันเพื่อหลบเลี่ยงท่อนฟืนที่ติดไฟแต่หมอผีไม่ย่อท้อเขาสวดคาถาด้วยเสียงดังและพยายามข่มขวัญผีกะอย่างไม่หยุดหย่อนเมื่อเห็นว่ากำลังจะแพ้ผีกะพยายามจะเข้าสิงร่างของแพรวร่างของแพรวกระตุกและเปลี่ยนแปลงทันทีดวงตาของเธอนั้นเหลือกขึ้นและใบหน้าซีดเผือกเสียงที่ออกปากของเธอเป็นเสียงของผู้ชายที่น่ากลัวเธอพยายามจะวิ่งเข้าไปทำร้ายหมอผีพ่อแม่ของแพรวและชาวบ้านต้องช่วยกันจับเธอไว้หมอผีรีบทำพิธีอีกครั้งเขานำน้ำมนต์ราดบนร่างแพรวพร้อมกับเอาสร้อยพระคล้องคอเธอแพรวกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเสียงกรีดร้องนั้นทำให้ชาวบ้านรู้สึกสยดสยองแต่ในที่สุดพลังของผีกะก็ถูกขับไล่ออกไปร่างของแพรวก็กลับมาเป็นปกติหลังจากที่ทุกอย่างสงบลงพ่อแม่ของแพรวได้เล่าให้ชาวบ้านฟังว่าจริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเลี้ยงผีกะแต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการสองปีก่อนหน้านี้พวกเขาไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดเพื่อนบ้านของญาติได้นำกระถางดอกไม้มามอบให้แม่ของแพรวซึ่งเป็นคนชอบปลูกดอกไม้โดยไม่รู้ว่ากระถางดอกไม้นั้นเป็นอุบายในการส่งต่อผีกะเมื่อเพื่อนบ้านเอ่ยปากยกกระถางดอกไม้ให้พ่อของแพรวก็รีบรับไว้ด้วยความไม่รู้กลายเป็นการส่งต่อผีกะให้กับครอบครัวของแพรวโดยทันทีตั้งแต่นั้นมาผีกะอยู่กับครอบครัวของพวกเขาทำให้ต้องย้ายออกจากหมู่บ้านเดิมเพราะไม่สามารถควบคุมผีกะได้หมอผีอธิบายเพิ่มเติมว่าในสมัยก่อนทางภาคเหนือหากมีคนมอบสิ่งของให้ฟรีๆห้ามรับเด็ดขาดหรือไม่ก็จ่ายเงินซื้อเพื่อป้องกันการรับผีกะมาด้วยครอบครัวของแพรวไม่รู้เรื่องนี้จึงรับผีกะมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ในที่สุดหลังจากที่ผีกะถูกขับไล่ไปแล้วครอบครัวของแพรวก็สามารถอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไปได้ชาวบ้านต่างรู้สึกโล่งใจและขอบคุณหมอผีที่ช่วยกำจัดผีกะและตำนานนี้ก็กลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคนในหมู่บ้านเรื่องผีกะเป็นเรื่องที่บอกเล่ากันมาอย่างช้านานหากใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะเพราะบางบ้านอาจจะนับถือและยังเลี้ยงผีกะไว้ในบ้านด้วยก็ได้ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง APK Tamnan ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ